สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยรวยๆครับ โอ้โห วันนี้ครับมาพบกับวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของ หลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมครับ กับเหรียญรุ่น ราชันหมื่นล้านนะครับ โอ้โห รุ่นนี้นะครับก็จะมีทั้งราชันพันล้าน ราชันหมื่นล้าน และราชันแสนล้านครับ รุ่นนี้เป็นราชันหมื่นล้านครับ เป็นพิมพ์พุทธซ้อนนะครับ เป็นหลวงพ่อพัดด้านบนเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้มีรายการก็เพ้นกับ เป็นซาตินตัวแถมยกลังข้างหลังก็เป็นเหรียญ พญาครุฑอย่างนี้ โอ้โห กับราชันหมื่นล้านปีสองห้าหกสี่ครับ สวยจับใจเลยนะ ถ้าเป็นเนื้อบาก้าฝังพลอยต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายการแถมยกลังนะครับอัปาก้าซาติน ทองทิพย์ซาติน และทองแดงซาตินครับ ถ้ากล่องรายการแถมยกลังจะเป็นกล่องฝาใสอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นรายการรุ่นเนื้อก็จะเป็นกล่องสีแดงๆนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูจำนวนการจัดสร้างกันก่อนเลย โอ้โห สวยหลายเหรียญเลยนะเนี่ย โอ้โห ถูกใจละสิจำนวนการจัดสร้างก็ไม่น้อยเลยนะครับ มาดูกันครับกับเหรียญอ่านมาดูรูปแบบเหรียญก่อนนี่รูปแบบเหรียญก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ที่ให้ดูไปด้านหน้าด้านหลังกับ ราชันหมื่นล้านนะครับนี่ด้านหน้าด้านหลังลงยาจัดเต็มอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็นี่ใบรายการจำนวนการจัดสร้างนะครับ รุ่นนี้ราคาจองอยู่รุ่นละสองร้อยบาทนะครับหนึ่งลังการันตีเนื้อเงินสามเหรียญครับนวะสองเหรียญครับ รุ่นนี้จำนวนการสร้างอยู่ที่ประมาณแปดร้อยยี่สิบเก้าลังนะครับ ก็ประกอบไปด้วยเนื้อเงินเนาะนะครับ เนื้อนวะเนื้อ สองเค สามเค นะครับ เนื้อแบล็กโรเดียม เนื้อปากก้า เนื้อฉนวน เนื้อปีกเครื่องบินก็มีนะ เนื้อทองทิพย์ เนื้ออะไรอีกครับ เนื้อทองทิพย์ เนื้อทองฝาบาทใช่ไหม แล้วก็เนื้อทองแดงนะครับ ทองแดงผิวลุ้ง โอ้โห ทองแดงซาติน โอ้โห หลักๆ ก็จำนวนการจัดสร้างหลักๆแต่ละรายการเนี่ยจะพอกันเลยนะครับ แต่ถ้าเนื้อที่เนื้อน้อยจริงก็จะเป็นเนื้อ สองเค สามเค แล้วก็งานเพ้นลงยาพิเศษนี่แหละนะครับ มา มาดูเหรียญใกล้ๆอีกครั้ง อ่ะ ขอดูซูมเหรียญแล้ว โอ้โห ไม่ธรรมดานะ ความสวยเนี่ย <laughs> อันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินตัวแถมยกลังครับ ก็ฝัง โอ้โห ด้านล่างก็เป็นคุดอยู่นะ นี่เหรียญก็สวยเลยนะครับ ความคมชัดของเส้นต่างๆ นี่ด้านหลังก็เป็นพญาครุฑ พญาครุฑข้างบนก็เป็นยันประจำตัวของหลวงพ่อพัดนะครับ ครุฑก็ โอ้โห ครุฑก็ถือว่าชัดเจนดีนะครับ กับปีสองห้าหกสี่ความสวยของครุฑถือว่าชัดเลยนะครับ แล้วก็จะมีพวก เป็นรายการแถมเหมือนกันก็จะเป็นนี่ครับ อันนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับ ฝังพลอยเหมือนกันนี่ความคมชัดนะครับสุดท้ายก็เป็นทองแดงซาตินนะครับนี่ นี่นะครับแล้วก็จะมีงานเพ้นท์นะครับงานเพ้นท์ก็โอ้โหนี่แบ่งปัน เอฟ ซี ไปละ โอ้โหพร้อมเลี่ยมกรอบสวยๆเลยแบ่งปัน เอฟ ซี ไปแล้วครับเนี่ยเสียดายอยู่นะสวยด้วย นะครับใครเช่าหาบูชาก็เป็นอีกรุ่นที่สวยและก็สามารถเช่าหาบูชาได้กับเหรียญ หลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมครับรุ่น ราชันหมื่นล้านโอ้โห นี่สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับและครอบครัวนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับมีโชคมีลาภนะครับสวัสดีครับ